มาแล้วครับขบวน นำเที่ยวนะครับ 909 กับ 911 นะครับตามกันมานะครับ เพราะว่ามา วิ่งมาจากกรุงเทพด้วยกันนะครับแล้วก็มาถอด ขบวนที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ขบวน 909 นะครับนำหน้ามานะครับตามมาด้วย 911 นะครับ 909 นะครับเป็น รถไฟ กรุงเทพน้ำตกนะครับส่วน 911 นี่กรุงเทพ สวนสนประดิพัทธ์นะครับ ตามกันมาติดๆเลยนะครับ ตามกันมาติดๆเลยนะครับ นี่นะครับตามกันมาติดๆเลยนะครับ 909 กับขบวน 911 นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่า909 แยกขวานะครับ 911 แยกซ้ายครับ เป็นดีเซลรางทั้งคู่นะครับ วิ่งมาด้วยกันนะครับ 909/911 แล้วก็มาแยกขบวนที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับนี่นะเราจะเห็นว่า 909 แยกทางขวานะครับกลางจอนะครับ นะครับไปสายตะวันตกแล้วนะครับส่วน 911 นะครับเดี๋ยวจะแยกซ้ายนะครับ วิ่งทางประธานหลักนะครับสายใต้นะครับ มุ่งหน้าสวนสนประดิพัทธ์นะครับเป็นขบวนนำเที่ยวนะครับ กรุงเทพ ธนบุรีและก็กรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์นะครับ นี่ฮะแยกซ้ายครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ